ดีใจหลายอ่าที่ว่า
ดีใจแล้วดีใจหุ่มๆแล้ว
หุ่มๆเลยแม่นบ่
นอนก็หลับ
ตะกี้เป็นจังไดตะกี้น่ะ
บ่บ่ได้รับ อุกใจนี่แหละทุกข์ยาก
มันหลายคนแม่นบ่
นี่แหละ
เลี้ยงลูกบ่กุมนี่แหละ
เลี้ยงลูกบ่กุ้ม
พอใหญ่มาแล้วก็มีหยังก็บ่มีคือลูก
อืม คือทางน้องนุ่งนี่ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าหาเงินว่าซั่นหาเงินซื้อข้าวนำแน่หาเงินซื้อโทรศัพท์นำแน่
โดย
แต่ว่าโทรศัพท์นี่คือสิบ่เห็นแววพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
<laughs> เอาเข้าก่อนเนาะ
แม่นแหละ
เข้าจำเป็นสุดๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคือว่าเนี่ยเพราะว่าในสมัยนี้โทรศัพท์เฮาน่ะมันสำคัญ อ่าเวลาเฮาอยู่หันอยู่นี่โทรหากันอ่ามันสบาย อ่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าโทรศัพท์ก็จะเป็นทั้งเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ อืม โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอกับบ่จิตคือเก่าเนาะตอนนี้อยู่กับน้องนุ่งเพิ่นน้องพ่อพี่น้องน้องนุ่งเพิ่นกำลังขุดอีหยังเด้นะเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอาณาน้องเพิ่นน้องพ่อพี่น้องเอ้ยไปเนาะน้องพ่อพี่น้องเอ้ยไปตัว เอ้าน้องนุ่งสบายดี
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังกันน่ะขุดหยังกันน่ะฮะ
กด
ขุดคนต่อ
โดย
อืมคือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องไอ้บอน อ่าบอนจอดรถได้นี่เนาะ
โดย
<laughs> นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ให้พ่อกับแม่เพิ่นมาบ่มื้อนี้
โดย
ให้พ่อกับแม่เด้
พอนี้
เฮ้ย อยู่ทางไหน เออเอาไปพุ่นก็ได้เนาะ อืมโดยโดยโดยพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เบิ่งว่าขุดก่อนก็ได้เนาะ มีแต่ว่าพ่อกับแม่มาบ่มื้อนี้
โดย
โอ้พ่อกับแม่เพิ่นมาอยู่เนาะพ่อพี่น้อง อืม เป็นจังได คือน่ะพ่อกับแม่ได้ยินข่าวดีเพิ่นดีใจบ่
โดยดีใจ
โอ้ <laughs> บ่ได้แล้วน้องมันเหม็นผ้าแม่นบ่ สิมันสิขาดอยู่บ่ล่ะ
บางคน
เบิ่งก่อน โอ้โดยโดย คือทั้งพ่อทั้งแม่ก็มาเลยแม่นบ่
โดย
อืมตอนนี้ก็ทั้งน้องเพิ่นกำลังกลต่ออยู่เนาะพ่อพี่น้องเนื้อให้น้องนงนี่เนาะ <laughs> เสร็จแล้วไปหาชาวนาดูอยู่บ่
โดย
เออเบิ่งเด้อระวังซับตีนเจ้าของได้อืม อืม บ่ได้เนาะ ก็ต้องเอาผ้าได้น้องเอ้ยเอา เอาผ้านี่ก่อนก็ได้เนาะอ่าเบิ่งเบิ่งให้พ่อของน้องได้ค่ะ พุ่นบ่ ผมไปนั่งอยู่พุ่นเนาะเสียเนาะ เออโดยโดยเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอาณา อ่าพ่อของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเป็นจังใดเนาะ นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโต ตอนนี้ก็ ทางพ่อเพิ่นเนาะเอาพ่อสบายดี
โอ้สบายดี
อืม บ่ได้เตียงบ่นะ อืม
ขอหมกขอบใจอยู่ดีแม่
โอ้ตัวพ่อน้องนุ่งบ่
แม่แหละ
พ่อน้องนุ่งเอาอีด่าเอา
โดยขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อเนาะอ่าได้เตียงนั่งอ่าจักอันอันนี้ สองอันบ่
สอง
ปันกันบ่น้องนุ่ง
จังหวะ
บ่
บ่นะ
แบบใด อ่าแบบอ่าอันนี้คือจะเป็นของทางเอ้ยเวียงเพิ่นบ่นี่นะ
แม่นแหละ
โดย
เอ้า เป็นจังไดพ่อพ่อชื่อว่าจังไดนั่น
โอ้ยหลวงพ่อ
พ่อพรบ่
แม่น
โอ้พ่อพรเนาะ อ่าเป็นพ่อของน้องนุ่งเพิ่นจักปีแล้วก็
โอ้ยสี่สิบปลายเลย
โอ้ห่านน้องนุ่งใช่ว่าพ่อเฒ่าพ่อยังบ่ทันได้เฒ่าได้พ่อนะ
เอาก็บ่
อืมยังยังยังเป็นจังไดคือได้ยินข่าวว่าเป็นแบบ มีพยาธิบ่
แม่นแหละ
เป็นโรค
อ๋อนี่
เป็นหยังอะนะ
ที่แค้วจึงบ่มี
เจ็บปากเจ็บแขว
เออแค้วกินเขาก็จะบ่
โอ้ ก็ลา
โอ
ได้
้
เลย
โดยโดย เอาแก้ให้น้องเพิ่นโลดแก้ให้เพิ่นอืม โอ้โดยโดยโดย
อืม
เอาให้ทางน้องนุ่งเพิ่นไปก่อนเนาะ
เออ
อืม
แล้วตาทีแล้วนะ
หึ
ที่ไหน
อืม
ตอนนั้น
นั่นแหละเป็นจังไดคือว่าอยู่นำปู่นำย่าบ่ ที่ว่าอยู่นำพ่อนำแม่ยังบ่ทันได้มีที่เป็นของเจ้าของ
อืม ยัง
อืม
แล้วก็เอาผัวแล้วแล้วผัวปะกันนั่นแล้วว่าในนั้นซะปะ
คือลูกลูกสาวนะ
เออแม่นแล้วก็คืนไปอยู่น้ำคอยก็ช้ำทั้งเที่ยแล้วคำพ่อกับบุมีนั่น
เออ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบุกุมมันนี่ก็ดีใจแล้วฉัน
โอ้ดีใจบ่บัดนี้
นั่น ดีใจ เออจะถูก
โอ
เออ้
นั่นแหละนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้นี่ก็โอ้เนาะ
โอ้ย โชคดีเลยเออ
<laughs> โชคดี
นั้นเออ
โอ
เลี้ยง้ลูกเลี้ยงหลาน
พุ่นแม่เพิ่นก็มาบ่มื้อนี้
เออแม่นไง
โอ้
เออให้เงินให้เงิน
โดยมาเลยเนาะอ่าทาง
นั่งนำกันเลย
เออ
อ่าครอบครัวเนาะอืมพุ่นพุ่นพุ่นเอ้าพอนะไปหันจักหน่อยเนาะอ่าแบ่งกันนั่งลองเบิ่งดู
อืม
อ่าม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 า น้องเอ้ยมาพี่เด้อ เออ มานั่งนำกันเบิ่งดูคือว่าหลายผู้หลายคนแท้อันนี้บ่น้องสาวดานะ
แม่นแหละ
เออ โดยโดยอีดาสบายดี
สบายดี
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 โอ้ นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งเนาะ
เออ
อืม น่ะให้ทางน้องนุ่งเพิ่นเด้ อ่าน้องนุ่งเพิ่นเด้
เอาเนาะเอาลาน
อืมมานั่งนำกันก่อนเนาะพี่น้อง
ก็นายน้อง น้องก็นายละเลย
อืม
ไปก็ได้มัน
นั่นแหละเบิ่งดูเนาะพ่อพี่น้องคือว่าอ่าน้องนุ่งเพิ่นว่าหลายคนแท้ๆเนาะหากับมานาทั้งผู้น้องเพิ่นเว้านี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
มีกินย่างอีกเด้อ
ยังอีกอยู่
โดย
โอ้
เยอะเยอะเยอะ
มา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 
ให้ตาเอ้ย
น้องนุ่งขึ้นไปนั่งเลยน้องนุ่ง เบิ่งดูหา
ตาเอิ้น
ไอ้ตาเอิ้นบ่
โดย
อืม โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็คือ ครอบครัวเนาะ
แม่น
ครอบครัวของน้องนุ่งนี่ก็ถือว่าใหญ่เด้นี่เนาะอายุจักปีแล้วแม่
ใหญ่เติบแล้ว
อายุจักปีแล้ว
ปั้นโดดแต่ตุ๊น้องนั่นบ่
บ่แม่นั่น
ก็เห็นบ่
แม่น
สามสิบสามปี
สามสิบสามปีบ่ มีลูกจักคนก็
สี่คน
มีลูกสี่คน โอ้ มีลูกสี่คนยังอีกแสดงว่ายังอีกสองคนบ่บ่ทันมานี่ เฮ้ยยังอีกคนหนึ่งบ่ทันมา
ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
เป็นผู้ชายแม่นบ่
โดย
อืมประมาณจักปีก็
เออ
อันน่ะลูกชายนั่น
นี่แหละเขาเกาะกลุ่มผ่อน
น้องผู้นี้
น้องบ่
อืมน้อง
โอ
น้องคนนี้
้
อ้ายผู้นั้น
ไอ้ของน้องนุ่งอีก
แม่น
อืมผู้นี้คือจะเป็นอันน่ะน้องสาลาแม่นบ่
แม่น
เออลูกสาวลาแหละนี่
อืมเบิ่งดูน้องพ่อพี่น้อง
ลูกสาวลามันงาม
อ่า ชื่อว่าจังไดอีล่ะ
นางบองว่ะ
นางบอง
ฮะ
นางบอง
นางบอง นางบองอายุจักปีแล้ว
ลืมแหละลืมแหละเป็นแม่ก็ลืมแหละ
บ่จักบ่ เออได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
เข้าอยู่
เข้าอยู่ติ อ่าแล้วเบาซื้ออันน่ะนมเด้ออ่ามาให้ทางอันน่ะ อ่าพี่แหละน้องนุ่งเพิ่นเพิ่นเอาไว้แม่นบ่ อ่าปันกันกินเด้ออืม <laughs> เป็นจังไดผู้นี้ฮะฟังเข้าใจอยู่บ่ เนาะเป็นแต่เพลงอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหากเพิ่นบ่เว้านำมันนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ มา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 น้องนุ่ง เบิ่งดูอ่ายังอีกย้ำมาเข้ามา เป็นครอบครัวใหญ่เด้นี่เนาะพ่อพี่น้อง ป้าโตแม่เอ้ยเป็นจังไดดีใจบ่
ดีใจเนาะบ่เคย
บ่บ่เคยเลยแม่นบ่
เคยเจอว่าบ่เคยแต่นี่ในยินเพิ่นว่าว่าอยากช่วยเงินว่าอยากช่วยดินให้ดีใจแล้ว
เออบ่แล้วก็คือแบบคือน้องนุ่งเพิ่นว่าแบบบ่บ่มีเฮือนบ่มีอันใดบ่ใช่เป็นของเจ้าของ
โดยมีเหือนมีฉันมีแต่เหือน
อยู่น้ำเพิ่น
มีเหือนยาเหือนโปหมด
อื
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่
ม
อยู่นครแม่แม่
อยู่น้ำเพิ่นแล้วเพิ่นอยากแบ่ง กันกับบ่ได้มันหลายคน
เป็น
แล้วคอยบ่มีปัญญา
เป็นพ่อเป็นแม่บ่มีหยัง
อยู่น้ำเพิ่น
มีแต่
เออ
อยู่เฮือนแม่ย่า
คันว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อเดินให้แล้ว สิพากันมาเลยบ่ สิพากันมาอยู่เลยบ่
มาแล้ว
อยู่แล้วเห็นไหมสิไปนำลูกเขาแล้ว
ก็น้ำแล้ว
สิไปนำลูกนะติ
เอาลูกเป็นเป็นตัวพอว่าอย่างนั้น
อ่า เอาลูกเป็นพ่อ
แม่
สิเป็นได้บ่ซะน้องนงฮะ
แม่แล้วเดี๋ยวนี้ฮะแล้วเออ
บ่บ่แล้วก็เพิ่นเห็นทางน้องนงเพิ่นอ่าขยันแน่อ่าบ่แล้วก็ลุยไปอันน่ะฮอดนานี่แหละ
แม่
โดย
แม่
อ่าเพิ่นไปดำนามื้อนั้นน่ะนาของบ่จิตเองนี่แหละ อ่าดุมันเด้
เออ
เออ
อ่าเก่งน้องนงเพิ่นดำนากันเนาะ
เออธรรมดาพอได้ใช้
โดย
อืม
อยู่น้ำลูกกันแล้ว
นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมก็ อ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วย
ไม่ช่วยอะไรที่ไหน
อืม
อืมเพิ่นยันให้บ่เด็กน้อยให้บ่ โดยโดยอ่าบ่เป็นหยังซะเนาะอ่าบ่เป็นหยังอ่าคุยกันกับพ่อกับแม่นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือเว้านำแหน่เนาะดีใจหลายอ่าที่ว่า
ดีใจแล้วดีใจหุ่มๆแล้ว
หุ่มๆเลยแม่นบ่
อืม
นอนก็หลับ
ตะกี้เป็นจังไดตะกี้น่ะ
บ่บ่ได้รับ อุกใจนี่แหละทุกข์ยาก
มันหลายคนแม่นบ่
นั่นแหละ
เลี้ยงลูกบุกุมนี่แหละ
เลี้ยงลูกบ่กุ้ม
พอใหญ่มาแล้วก็มีหยังก็บ่มีคือลูก
อืม คือทางน้องนุ่งนี่ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าหาเงินว่าซั่นหาเงินซื้อข้าวนำแน่หาเงินซื้อโทรศัพท์นำแน่
โดย
แต่ว่าโทรศัพท์นี่คือสิบ่เห็นแววพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
<laughs> เอาเข้าก่อนเนาะ
นั่นแหละ
เข้าจำเป็นสุดๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคือว่าเนี่ยเพราะว่าในสมัยนี้โทรศัพท์เฮาน่ะมันสำคัญ อ่าเวลาเฮาอยู่หันอยู่นี่โทรหากันอ่ามันสบาย อ่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าโทรศัพท์ก็จะเป็นทั้งเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ อืมแต่คือเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้บ่หรือว่าจังได
บ่ได้ มันเจ็บอยู่ในท้อง
มึงบ่อีพอหันแขวก็ร้อนหันแหละ
อยู่ในแอม แขวก็บ่มี
เขียวร้อน
แขวมันก็ร้อนหมดเลย
กินเขาก็เพื่อว่าแล้วบ่สะดวกเลย
เป็นโรคหยังเดี๋ยวนี้
บ่จัก
เคย
มันไปที่ห้องหมอก็บ่มีเงินสิไป
เคยไปกวดหรือบ่
บ่บ่เคย
บ่บ่เคย ไปบ่ได้
อ้าว
เพราะว่า
บ่มีเงินไปนี่แหละ
อืมมันจนนี่แหละ
แขวร้อนบ่แขวร้อนนี่มันเป็นแบบแบบใดก็มัน
นั่น
แต่
แต่
แหละมัน
ครั้งแรกมันเจ็บนี่พอ
เจ็บพันแล้ว
เจ็บบ่
พอมันเป็นแมงแขวแมงมันมันเจ็บ
อืมเป็นแมง
โอ้แขวแมง
อืม
เออเป็นแค่แมง
มันเจ็บมันร้อนออกป่านแล้วก็ยำเขาก็คือว่าแล้ว
ก็เลยเฮ็ดเวียกก็แล้วบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เออบ่ได้บัดนี้เฮ็ดได้อยู่ฉันได้ฉันได้อยู่เลย
มันเมื่อยบ่
อืมเมื่อย พอกินเขาก็บ่เต็มได้บัดนี้แต่ว่า อยากกินแล้วกินก็จะน่าจะอิ่มโลดของจำขับก็อิ่ม
ออกแต่ทาง ออกเบิดเลยทางทางในออกเบิดเลย
อืมอืมออกมาเลย
โอ
อืมอืม้
โดยโดยพี่น้อง
อืมนี่ ยังทางลุ่มทางถึงหมด อืมแล้วก็บ่มีนั่นย้ำแล้วบัดนี้
เออ โดยโดยน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดนอนบ่ เพิ่นอยู่กับไผน่ะ
อยู่กับ
เพิ่นได้บ่โอ้นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิอ่าพากันมาคำว่าเตรียมได้บ่ผ้าตังบ่ชังมา
หลาน
<laughs> อ่าเครื่องของหลายแน่เนาะแม่นบ่อยู่พู้
ก็บ่ได้ไล่แล้ว
ละลายเลย
อืมไล่ยัง
ไล่ไปช่าง
มี
อืม
ดีบ่ได้มีหยังลูกเอ้
อืม
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ย
คือว่าเนี่ยเนาะ อ่าดีใจนำเด้อเนาะมีแต่ว่าอ่าฮอดมื้อเพิ่นนัดเนาะอ่าจังใดก็ให้มาหาพร้อมหน้าพร้อมตากันหั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่า เป็นครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกในชีวิตบ่ อ๋อครั้งแรกในชีวิตก็ได้ดินงามซ้ำเนาะ
โดย
ได้ดินงามน้องนุ่งก็คือว่าได้เนาะเป็นพ่อเป็นแม่ว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องบ่ว่าจังซั่นเด้เนาะอ่ามีแต่แบบว่าอ่าเบิ่งหั้นแหละอ่าแนวใดที่ว่า อ่ามัน อ่าจบมันงามก็เฮ็ดเอาเนาะอ่าบนที่ว่าทางอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าช่วยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่ว่า มานี่สิเริ่มต้นจากหยังก่อนน้องน้องนงสิปลูกกระต๊อบบ่หรือว่าสิเฮ็ดเฮือนเองเลย
ปลูกกระต๊อบก่อน
ปลูกกระต๊อบก่อนบ่
โดย
<laughs> ปลูกกระต๊อบก่อนนะบ่พี่น้อง อืมพุ่นเนาะ เออ
มากุย
นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ อ่าพอมามื้อนี้ก็มามาเห็นมื้อแรกแม่นบ่ มื้อแรกเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
สีมือของน้องนุ่งกับน้องเดือนนี่นี่
แม่
โดย
เป็นเบิดเฮ็ดเนาะ บ่ธรรมดาเก่งๆก็ดีเนาะน้องนุ่งนี่เนาะขนาดบ่มีผ้านี่นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อมีทั้งอันน่ะ อ่า เป็นจังไดนะฮะ เด็กน้อยก็หลายเนาะพ่อพี่น้อง อ่าใครแน่เนี่ยที่ว่าได้อยู่นํกันเนาะใกล้ๆกัน หาคือทั้งเจ้าน่ะเป็นเอื้อยของไอ้เวียงบ่ เป็นแบบใด
ปีนเอื้อยบ่ได้ปีนเอื้อยดอก ปีนเอื้อยลูก พนพนุ่งหัน ลูก ลุง ลูกนอก้
โอ
แบบนั้น
เป็นเป็นแบบนั้นบ่แม่นแบบว่าเป็นคิงๆเนาะ
บ่บ่แม่น
อืมหากแต่ว่า เป็นพี่น้องกันเนาะ อืม
ไผเบิ่งไผบ่ได้
ไผเบิ่งไผบ่ได้
แม่
บ่ได้ก็ เบิ่งแต่หูดูแต่อ่าฟังแต่หูดูแต่ตาเนาะ
อืม
อ่าที่ว่า
นั่นแหละ
อืมอืมอืม ปะโต คือน้องผู้นี้ก็เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องสาวหล่าเพิ่นเนาะ ตื่นเต้นอยู่บ่อันนี้ฮะ
โดย โดย
โอ้เนาะ หากอยู่ในเฮือนในชาตินี่เป็นจังได๋ก็มีแต่น้องนุ่งนี่บ่แม่ไปเฮ็ดหยังแหน่ดำนาอยู่บ่ดำนารับจ้างคือกันอยู่บ่
เออดำนาแล้ว
เข้าไปอยู่
อืม
ไปอยู่แม่นบ่
โอ้
กินน้ำพ้นนั่นแหละ เขาเลยไปหากิน
โอ้ยน้ำไห้น้ำหน้านี่ก็นั่งท่านได้แล้วหน้านู่น
นี่ก็
แม่มาน้าใส่ห้องมันบ่คุ้มกินนั่นแหละ
อืม
บ่แม่นมันนา
ลูกเอ้ย
โอ
กว้างนาหอมๆนี่เฮ็ดน้ำมูลบ่ทันกับนานู้น
้ โอ้โอ้โอ้
ในนั้นก็ก็นั่นหั่น ดินดอนตอนหญ้าก็ชำนาญหั่นแหละ แต่ว่ามีอยู่เพิ่นก็แบ่งปันอยู่เขาก็น้อยเดียว
น้อยเดียวมันหลายคนบัดนี้เนาะ
สบาย น้าแต่น้านูน
อืม อันนั้นแหละ
อืม
ยังบ่ทันแล้วอยู่นี่หั่น
อืม
เขาก็
อ๋อ
ปีหนึ่งก็สิบชาบ สิบห้าชาบ
ประมาณนั้นเนาะ
อยู่จึงกุ้มกินมา
บ่พอกิน
บ่พอกินลูก
ทั้งครอบครัวย่าทั้งครอบครัวเฮาเองบ่กินสิบสอบนะ
บ่แล้ว ครัว
ครอบครัว
โอ้บ่กุ้มเนาะ
คอยนี่ แน่บ่กุ้มจังว่ากินลำนี้เลยนี่
บ่กุ้มบ่กุ้ม อืมอืมอืม
เพิ่นไปหาเอาหน่อไม้แลกเขากินอย่างนั้นนั่นแหละ
อ่าหน่อไม้เนาะตอกน้ำแน่เนาะ
อืม ก็แค่นั้นนั่นแหละ
เออ
ลูกกินสิตายเลยี
คู่ป ไปเอาลูกไม้แล้วไป
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
แลกเขา
อืม
เป็นจังได๋อันน่ะน้องนุ่งมื้อวานนี้บอกผู้ใดก่อน
บอกแม่
ฮะ
บอกแม่
บอกแม่ก่อน โอ้แม่ได้ยินคนแรกเลยแม่นบ่
โดย
โอ้ก็ดีใจแล้วดีใจหมๆว่า
โอ้ โดยโดยเอาเอาดีใจนำดีใจนำเนาะมามีแต่ว่า
มา มาหามาหอดนี่แหละ ความดีใจ
เออเพราะว่าดินที่ว่าเพิ่นซื้อให้นี่มันอยู่แคมทางเนาะ
เออนะ
แม่น
อ่าอยู่แคมทางแล้วก็อ่าครอบครัวเฮาก็มันก็มันหลายเนาะมันหลายแหละต้องได้อันน่ะอ่าย้ายออกมาจากเพิ่นเนาะอืม
อืม
ตะกี้น่ะว่าว่าสิย้ายออกมาอยู่แต่มันบ่มีทางไปแม่นบ่
บ่จักทางไปก็บ่มีนี่
บ่มีเงินซื้อเลยก็
เออ บ่อึดดอกดินดอนตอนยาแล้วบ่อึด
บ่ติ
บ่อึดมีผู้ขายของบ่มีเงินอะไร
อื
อืม
ม
นี่แหละเพิ่นมาช่วยโอ้ยดีใจแล้วลูกเอ้ยเราว่าเออ
ดีใจของผมว่านอนก็รับแล้วบัดนี้ว่า
อืม
มีที่แล้วเนาะ
อืม
เออ
มีที่เป็นของเจ้าของแล้ว
ของลูกก็ใหญ่มาเลย
โอ
น้อย้เขาก็อยู่ดินดอนตอนยา
โดยน้องเดือนเฮ็ดจังไดสบายดี
โดยสวัสดี
อืม
เนี่ยไอคิดไหม
เฮ็ดจังไดน่ะทูจ้าดู
จะไว้ไว้จะไอคิดไหม
โอ้ได้โต๊ะใหม่ที่น้องเดือนดิ
โดย
โอ้โต๊ะทางคณะบ่จันเพิ่นนี่นี่เนาะ
โดย
ทางบ่จันเพิ่นเอามาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า
กูไป
ทำยังไงอย่าง
กูแม่
เออเอากินน้ำกันเนาะอ่าหรือว่าจังได๋ฉันบ่ตาเพิ่นบ่ซื้อให้นั่น
เออ
เพิ่นจังไดอืมนั่นแหละเนาะอ่าพอดีว่ามื้อนี้ก็มีทางคณะบ่าวบุญแล้วก็บ่จันเพิ่นมาเนาะ
โดย
อืมเพิ่นมาซื้อหยังแหน่ให้เนี่ยน้องเดือน
เที่ยง
เตียง
สี
เตียงแล้วก็สังกะสีเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้ก็ถือว่าอบอุ่นหลายเติบอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้เนาะ
บ่ลูกฟังมาเขาละ
อ่ามีหลายผู้หลายคนเนาะพ่อพี่น้องครอบครัวของทางคณะน้องนุ่งอีกยังเหลืออีกคนนึงเนาะ
แม่นเลย
ผู้ใดโทรมาบ่ได้ยังอีกคนนึงบ่มาเนาะอืม <laughs> นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อเนาะอ่าที่ว่าชดช่วยทั้งครอบครัวของพ่อนั่นแหละ
โอ้
อ่ามีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงและพ่อก็ตั้งใจ
เออฮะ
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าตั้งใจเบิ่งในสุขภาพเจ้าของก็ได้เนาะแต่ว่าหลักๆเลยนี่มีไผแน่มีทั้งเอื้อยน้องนุ่งแล้วก็น้องนุ่งแล้วก็ผู้นี้บ่ทั้งแม่บ่ที่ว่าเฮ็ดงานแน่นะ
อืม แม่น
หาเงินซื้อข้าวนะ
แม่น
เออ
อันบ่ใหญ่ด้วยประ
อืมนั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะน้องนุ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าจังใดก็คือว่าได้ไหมเด้อเดี๋ยวสิให้ทางน้องนุ่งพาเลาะเลาะก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ทางอนาพ่อกับแม่นางพักผ่อนก่อนสิขอบใจเอ้าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นดูหั่นอ่า
นี่แหละแม่เป็นเราพลี
เป็นแต่นกบ่ว้าวผู้เป็นพ่อนี่แหละคือเนาะพ่อเนาะ
โอ้ก็บ่เป็นนั่นแหละ
โอ้
สู้
ถูบ่
บอกขอบใจเออ
โอ้
อยู่ดีมีแฮง แม่นจ้า
เออ อืม
แต่
อืม เอาบ่เป็นหยังฉันเนาะพ่อพี่น้องให้ทางน้องนุ่งเพิ่นบอกอีกเทื่อเนาะอืมไปน้องนุ่งไปหาเลาะเลินเฮาไปเนาะอ่า เกาะบ่นะ <laughs> โอ้โดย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 เอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละใช่น้องนุ่ง อ่าจาก แม่นบ่ อ่าจากนี่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยยังบ่ทันได้ก้นเลยแม่นบ่ อ่าของน้องเดือนเพิ่นยังเด้เนาะมื้อนี้เนาะยุติก่อนแม่นบ่
โดย
อ๋อไปไปไปพูเพราะว่ามันหลายคนพี่น้องมาหันเนาะบ่จิตเองก็เลยแบบว่าเอ้าอ่าเดี๋ยว อ่า พาทาง เอฟ ซี เนาะอ่าได้ถามไทยทางพ่อของน้องนุ่งเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง อ่านี่เด้เนาะ ได้เลินงามชับเนาะพ่อพี่น้องพี่นี่ป้าโต ถือว่า โอ้ดีใจนำดีใจนำเด้อน้องนุ่งเด้อเนาะ อืม พี่พี่เนาะอยู่นี่ก็ได้ จังใดก็ มีแต่ว่าคอยเฮ็ดเนาะน้องเนาะอ่าคอยเฮ็ดอ่าอันใดที่ว่า โตมันใหญ่ก็ ทอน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 ใส่แล้วก็ไผใส่รถเนาะ
โดย
อืมไผสุ่มใส่รถคืออันน่ะบอกแม่ก่อนดิ
โดย
<laughs> บอกแม่ก็แม่ก็มาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมมาเลยน้องพ่อพี่น้อง อ่าแล้วก็คันว่ามานี่คือสิอ่าสมมุติว่าเฮ็ดกระต๊อบได้ซะน้องกระต๊อบน้อยเนาะนี่คือสิเฮ็ดอยู่ทางใกล้ๆกันกับน้องเดือนพุ่นได้เนาะ
โดยวันนี้แหละ
อืมอยู่ข้างนั้นแม่นบ่เพราะว่ามัน
โดย
อยู่ไกลกันเดี๋ยวสิบ่คักเนาะ
โดย
<laughs> อ่านั่นแหละแต่ว่า คันว่าเฮ็ดเนาะน้องเนาะคันว่าเฮ็ดนี่คือสิ อยู่ไสอยู่ทางอยู่ในบริเวณนี้แน่นอนนี่เนาะ
โดย
คำว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเนาะพ่อพี่น้องในอนาคตต่อไป อ่าแคมทางอีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโตบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยเนาะน้องๆเนาะ
โดย
อ่าเมื่อวานนี้ก็ได้ถามไทยแล้วก็อ่ายินดีน้ำน้องเพิ่นที่ว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่นน่ะได้อ่าบอกข่าวดี แต่ว่ามื้อนัด ซื้อขายนี่ยังบ่ทันได้อันน่ะ อ่าบ่เซ็นยังบ่ทันได้แจ้งเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าพังไปอ่าเรื่อยๆเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามีแต่ว่าพูดแล้วเนาะหาจังใดก็ในอนาคตต่อไปในก็ อ่าคันว่ามีเฮือนมีชานอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ามีบนที่พักที่เช่าแล้วปีหน้าคือเก่าอย่าลืมเลยปีหน้านี่จื้ออยู่บ่ทางไปหน้านั่น
จืออยู่
จื้อเนาะ <laughs> หักไกลอยู่บ่
โดย โดยก็ไกลอยู่
สุด ไกลอยู่ <laughs> ขี่ซาเล้งมาได้เนาะมื้อนั้นเนาะ
โดย
อ่าจากที่ว่า มื้อมาแต่เฮือนอ้ายมื้อนั้นฮอดบ้านประมาณจักโมง
ประมาณหนึ่งสองโมงกว่าจอดบอน ตลาดซิโน
อืมจอดพุ่นอีกเนาะ
โดย
ประมาณสองโมงบ่
โดย
ปอ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็ในนั้นแหละ มีแต่ว่าอยู่อยู่ทางเฮือนพุ่นน่ะเป็นจังได๋ใส่ดาแบบ อ่ามีน้ำมีในใช้ อ่าอยู่บ่
บ่มี
ก๊อกน้ำก็บ่มี
บ่
เอาในใช้สาน้ำใน
ก็ขออยู่ขอเอานำเพิ่นน่ะ
ขอเอาน้ำเพิ่น
โดยเพิ่น
แต่
แบบว่าฮอดเดือนแล้วเพิ่นเอาเงินน่ะ
โอ้เสียเงินให้เพิ่นเดือนละเท่าไหร่ซะ
บางทีก็ ยี่สิบห้าพัน
สหพัน
โดย
เดือนหนึ่งก็สหพันเนาะพ่อพี่น้อง อ่าแต่ว่า คือทางน้องนี่ยังบ่ทันเคยมีแบบเป็นของเจ้าของ
โดย
อืมแต่ว่าคือทางเรื่องฟืนไฟนี่มีแล้วเนาะ
โดย
ฟืนไฟนี่มีแล้วแต่ว่าผู้ทั้งเป็นอ้ายของน้องน่ะเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
เราไปนา
เราไปนาบ่
โดย
อืมเราก็ดีใจอยู่บ่
โดยก็ดีใจนะ
ดีใจ <laughs> ยังสิมานํกันเบิดแม่นบ่
โดยยังมาอยู่แต่ว่าไปเบิ่งน้ำอยู่หน้าพุ่น
เออ
ย้านฝนตกอะ
โดยโดยคันว่า อ่าพ่อกับแม่มาพี่ก็พากันมาอยู่นํกันนี่แน่เนาะ เป็นครอบครัวที่ว่าใหญ่ดีได้น้องๆเลยอ่าครอบครัวเจ้าน่ะสุดยอด
โดย
<laughs> เจ็ดแปดคนเนาะอ่าที่แรกเนี่ยผู้เป็นเอื้อยน่ะต้อง ไปอยู่เพื่อนผัวเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นไปอย่าห่างกันก็เลยอ่าได้มาอยู่เนาะ
โดย
อ่าได้มาอยู่ทางนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยหลายคนเข้ากลัวเก่าเนาะ
โดย
น้องสาวน้องนงเพิ่นก็ยังน้อยซ้ำเนาะพ่อพี่น้อง อ่ายังซอยเวียกน้องเพิ่นยังบ่ได้หลายเทื่อมีแต่ว่า อ่า อ่าแม่เนาะ
โดย
แต่ว่าผู้ที่ว่า เอื้อยของเจ้าผู้ที่ว่าเพิ่นป้ากับผัวน่ะ เวียกก็คือสิบ่ได้เฮ็ดนี่เนาะยากลูกแม่นบ่
โดยก็เฮ็ดบ่ได้
อืม แม่นแต่ว่าผู้ที่ว่าเฮ็ดดีๆคือจะเป็นทางน้องนง แล้วก็กับแม่บ่
โดย โดย
อืม น้องนงกับแม่ฮะถือว่าลุยเนาะพี่น้องอยู่ในช่วงนี้เด้เนาะ จังใดก็อดเอาสู้เอามีแต่หาหน่อไม้เด้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
โอ้หาหน่อไม้สู้เอาเนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละ ก็คือทางอนนา มื้อนี้ทางบ่แสนเพิ่นนั้นยังบ่ทันได้อนนาแจ้งข่าวหยังบ่มื้อนี้
บ่
ยังนี่เนาะอ่ามื้อนี้ก็คือว่า
เราก็ยังบ่ได้ลมนำน้อง
เออยังไม่ทันลงซ้ำ
โดย
เออนั่นแหละนั่นแหละพี่น้องใกล้ทางใกล้ทางครับเนาะแคมทางครับว่าจิตไกลไปไกลมานี่เออนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเพื่อนของน้องนุ่งเพื่อนของทางน้องเดือนเพิ่น <laughs> เอาจังไดก็คือว่าเด้อน้องเด้อมื้อนี้ก็คือทางนาไอเองก็ได้ เข้ามาเนาะอ่าได้เข้ามาหาทางครอบครัวของน้องอ่าบ่ได้ก็มาอัปเดตให้ทางนา เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนั่นแหละเด้อ
โดย
จังไดก็ขอแสดงความยินดีนำมันแหละ อ่าได้ข่าวดีแล้วแล้วก็บ่คิดบ่ฝันเนาะ
โดย
อ่าได้ก็ได้เว้านำพ่อกับแม่ของน้องนุ่งเพิ่น อ่าเป็นที่ฮอดได้แหละเป็นจังได๋เราเจ็บแข้วบ่เจ็บแข้ว จน แข้วออก
โดย
ย้อนย้อนสาเหตุเหตุแบบใดแบบแข้วแมงนี่บ่
โดย
โอ้แต่ว่าเฮือแฮงของเราได้จ้ะมันก็เลยแบบ เป็นคนบ่สุขภาพบ่แข็งแรงนี้
โดย
อืม กินบ่เต็มที่แล้วว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลย อ่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้แน่เนาะ อื
โดย
ม เอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาคือสิประมาณนี้เนาะน้องเด้อ อ่าเดี๋ยวทางอันน่ะอ้ายเองก็คือสิได้ขอตัว อ่า จบคลิปก่อนเนาะน้องเนาะอ่าจังไดก็คือว่าเด้อเนาะอ่ามีแต่ว่า อ่ามื้อนี้ก็ซื้อแต่นุ่มเนาะอ่าซื้อแต่นุ่มมาต้อนทางอันน่ะน้องแน่อ่าแล้วก็
โดย
อ่าสิเอาเงินพอให้ได้อันน่ะเก็บให้ถุงไว้เนาะอ่าเงินนั่นน่ะไปรับจ้างน่ะเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วซื้อข้าวเบิดแล้ว
ซื้อข้าวเบิดแล้ว
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็อ่าเด้อน้องเด้อเนาะเป็นเงินของทางอ้ายเองนี่แหละ
ขอบใจเด้
โดยโดยโดยเอาเอาเอาเก็บไว้เก็บไว้เนาะ
อ
มีแต่ว่าจังไดก็อ่าสิได้มาอัปเดตให้ทางอนาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเด้อเอาจังไดก็อ่า
โดย
สบายดีอนาป้าลุงเพิ่นดูน้องละ
สบายดีเด้
เด้อโดยโดยโดยเอานั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
อ
ก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะฮะทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าเลินเนาะอ่าของน้องนุ่งคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าแล้วก็ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น ที่ว่าช่วยเหลือเนาะทางน้องนุ่งเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะผู้รักผู้ใหญ่ก็ได้ขอให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนโรคภัยไข้เจ็บจะมาใกล้จะมาเบียดเบียนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง